ปังแมนครับผม พี่ๆรู้หรือไม่ว่า สี่ ประตู Highlander เกรด Z รุ่นนี้มีพี่ๆพนักงานบริษัทถามมากันเยอะ เพราะว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน แล้วก็ความสะดวกสบายในการขับในเมือง และแถมยังพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดได้อีกด้วย เพราะว่ารุ่นนี้ภายในกว้างนั่งสบายมากครับผมพร้อมกับให้ระบบความปลอดภัยมาครบเลย แล้วก็แถมยังใช้เงินออกรถน้อยอีกด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าแคมเปญมีอะไรบ้าง คันนี้นะครับ ดาวน์เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมจัดทรงเลยนะครับ ลูกค้าอยากได้ดาวน์แบบไหน อยากได้สเต็ปแบบไหน สามารถสอบถามปังแมนได้เลยครับ